หลังจากที่พระอุปราชได้ร่ายเวทมนต์สะกดนางวิสาขา แต่ก็มิสามารถที่จะทำอะไรนางวิสาขาได้ เว้นแต่บริวารของนางวิสาขาถูกสะกดไปเท่านั้น นางวิสาขารู้ตัว จึงได้ร่ายเวทมนต์เพื่อจะถอนเวทของพระอุปราชให้กับบริวารของนาง
บริวารของเราถูกสะกด คงเป็นเพราะ เพราะเวทของพระอุปราช เราจะถอนพระเวทของพระอุปราช ให้กับบริวารของเรา ชนะมาเร ประชยา ชยมหาโภโค มหาโทโส พยสเต กัมเมนะ วินาศสันติ